ครับผม
สวัสดีครับ
ครับคุณดูสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามาในธีมเซนไตสีเหลืองกันครับ
ครับอืม
ตั้งแต่เจ็ตแมนจนถึงขบวนการล่าสุดคือดวงบราเธอร์
ผม
ครับ
โรงเรียนโรงเรียนสีขาวหญ้าสีเขียวเยี่ยวสีม่วงเซนไตสีเหลืองขอบคุณครับ
<laughs>
อ่ะ
มันหลายสีจังครับผม
ใช่
ครับสวัสดี
ดูคลิปคุณอีกคลิปคุณก็หลากสีสันอยู่นะชื่อคลิปอะ
ใช่ที่เวลาเคยกัน
อาจ
เนี่ย
เราอะ
ารย์
เราปัดเขาอะ
<laughs>
<laughs> เราแล้ว
เอานะเดี๋ยวนะ
แล้ว แล้วขอโทษทีครับไอ้สองวิวที่เขาขึ้นมาเนี่ยใครดูบ้าง
ทำไมต้อง
เราจะ
ดูเอง
ตัวเอง
ผมดู
ใช่
อื
<laughs>
ม
โอเค
จัสมินครับเดมอนมาริกะจาก
โอ้โฮ
เดคาเยโร่จากเดคาเรนเจอร์
รูปดีมาก
สวยมาก
มาก
สวยสวยสวยวัน
ๆนะ
ก็
สวยคืน
ใช่แล้วแกเป็นคุณแม่ที่น่ารักมากเลยผมตามดูในไอจี
ใช่ครับ อืม
ใช่ๆ
ลูกสามแล้วไหมใช่ปะวะ
ใช่
ๆไม่เอา
กระเตงกระเตงหนึ่งจูงอีกสองเวลาไปโรงเรียนกันอะน่ารักมากเลย
ใช่ครับ
อ๋อใช่ใช่
อืม
ใช่ครับ
ครับ
เป็นคุณแม่ที่อบอุ่นใจดีท่าทางใจดี
ครับ
บทในเรื่องก็ตอนแรกเหมือนจะตึงๆสุดท้ายพอเหมือนผ่านไปสักพักก็เริ่มเล่นมุกตลกแล้ว
อืม อ่าอ่าครับ
อืม
เป็นตลก
อยู่กับมิโกะเยอะเนี่ยก็อย่างนั้นแหละ
มี
จะเป็นตลกอาชีพไปครับผม
อ่าอ่าก็ เป็น esper นะครับ
เออจับแล้วมันเขาอะไรนะจับแล้วเห็นความทรงจำของสิ่งของอะถ้าผมจำไม่ผิด
อ่าอ่า ครับประมาณนั้นประมาณนั้น
อืม
มีถ้าภาพจำของจัสมินเหรอ ก็จะเป็นตอนที่มันไปที่ภัตตาคารจีนหรือไงเนี่ยใช่ไหมไอ้กอเลนมีไหมน่าจะมีเนาะ
ไปกับโผสองคนน่ะที่ไปช่วยพวก
อ่าไปกับมิโกะสองคน
อ๋อแจ่มครับผม
อ่าที่ใส่ชุดกี่เพ้าถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่ๆๆ
อ่า
อืม
นั่นแหละ
แล้วก็เหมือนคำนวณให้แม่นเป๊ะเลยนะว่าต้องดึงคันโยกประมาณกี่วิอะไรอย่างเงี้ย
อ่าประมาณนั้น
ครับผม
อืม
นี่แอด
ก็
ครับผม
ฮะ
ปะๆๆๆ
อ๋อก็สีเหลืองก็ปกติก็จะเนี่ยครับสาวจะห้าวๆหน่อย
ครับผม
อ่าอันนี้ เออเป็น เซนไตประจำตัวผมด้วย
อืม ชอบ
สีเหลืองใช่ครับ
ครับผม ก็น่ารักน่ารักมากครับผมยุคนั้นก็
โอ้ตอน เดคาเรนเจอร์มาโอ้จัสมินนี่ฮอตมาก
อืมครับไม่รู้ใครรู้จักบอร์ดมด X Toy ไหมนี่ก็ตำนานโหลดโหด ครับผม ครับผมตำนานกระทู้โหลดโหดนะครับผม
<laughs> อืม
ครับผม Photobook เต็มเล่มตอนนั้นน่าเสียดายไม่โหลดไว้ไม่โหลดไว้วะ
อีก อืม <laughs> ยังไม่เข้าขั้นครับยังไม่เข้าขั้น
โอเค ผมประมาณนั้นก็โอ้โฮผมว่าเป็น
ชอบที่สุด
หนักมาก
สีเหลืองในใจคนหลายๆคนนะ
พอได้เห็นดับเบิล
ใช่ครับน่าจะเป็นสาวเซนไตสีเหลืองน่าจะหลายๆคน
ผมว่า พูดถึงสีเหลืองน่าจะบางผมว่าหลายๆคนนึกถึงตัวนี้เลยนะ
ครับผมน่าจะนะครับ
ครับ แล้วก็มีข้อมูลคือที่กลับมาจากโลก
เพราะว่า ด้วย
ครับผมโดแพนตั๊กแตนที่กลับมาในดับเบิลรู้สึกจะเป็นในโดแพนที่หายตัวได้
อะไรจ๊ะ
ใช่ใช่
ที่มัน
ครับ
ที่ใช่ครับใช่ที่มันเป็นอะไร
ที่เป็นนักมายากล
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่นั่น
ใช่เหรอ
นั่นเฮอริเคนบูแล้ว
เอ้าจำสลับจำนึกว่าคนเดียวกัน
เออ
เขาเป็นคุณแม่ทั้งคู่ไงเราก็จะจำภาพจำตรง
เฮอริเคนดูก็
อันน่าจะเป็นไตรเซอร์ท็อปถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ
นี้มาก่อน
อ้อตอนแรก
เป็นไตรเซอร์ท็อปโดแพน
ตอนแรกที่ปักคอ
ไม่ใช่ไม่ใช่หรือเปล่าวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตอน
<clears throat> แรกๆอะ
มันเป็นตำรวจอ่ะเป็นตำรวจไม่ใช่ตอนแรกอ่ะมันเป็นตำรวจอ่ะ
แรกไม่ใช่
แรกๆแรกๆอะ
ตำรวจตำรวจ
อืมๆๆ
ผมจำชื่อ ไอ้โดพันไม่ได้แต่ผมจำได้ว่าเขาเป็นตำรวจ
อ้อ
นั่นไงคอมเมนต์บอกแล้วว่าเป็นไทรเซราทอป
โอเคไทเซอร์ท็อปไทเซอร์ท็อปโอเค
ถูกแล้วนะว่าผมถูก
อ่า โอเค
ขออภัยครับผม
ครับผม
แล้วก็มาพอไม่เป็นแล้วตำรวจมาเป็น น้องสาวไอ้ชุดเกราะ
อา
ประกาศชุดเกราะอ่า
ไม่คนละสีคนละสีเดี๋ยวเผื่อพูดคนละสีครับ
เออ
คนละสีอันนี้คนละสี
เป็นเคียวริวไซอันครับผมซอยแม่ง
<laughs>
อืม
เป็นหยุดไม่ถึงครึ่งตอนเลย
ไหว
ชอบเคียวริวไซอัน อย่างเป็นทางการครับ
อย่างน้อยเขาก็แปลงร่าง
มาริแก้วตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาใหม่
สวัสดีครับ
อืม รับเชิญเยอะนะบ่อย
ไปต่อที่ ฮะ
อ่าฮะใช่รับเชิญเยอะ
แค่ แค่จะแซวว่ามันเขาเหมือนไอ้สีเหลืองอีกคนนะแต่ร้อนเงิน
ใช่ครับใช่ใช่ เนี่ยไอ้ต่อเนี่ยต่อจากจัสมินเนี่ยก็จะเยอะๆอีกแล้ว
เออเออแต่ต่อกันเลยดีกว่า
อ๋อ
ต่อกันเลย
ร้อน ร้อนเงิน
หรือ นักแสดงปีนั้นเขาร้อนเงินเหรอ
ไอ้2 ปีเนี่ยร้อนเงิน
เออ อ่าโอเคฮะ
เรียนอะไรมา
สำหรับตัวต่อไป
จินมาสโตะ
น่าจะร้อนเงิน
<laughs> ไม่จินมาสโตไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่ตอนนี้บอกเลยร้อนเงินของจริงเห็นหน้าบ่อยมาก
โอเค ใช่
ก็จะเป็นหนึ่งในเซนไตที่ไม่คิดถึงเลยเพราะเห็นหน้าบ่อยมาก
ไปทุกอย่าง
มาจีเยลโล่ครับ
ก็ดี มาจิเยลโล่ยังเป็นมาจิเยลโล่อยู่
ใช่ครับ
อืมครับผมเจอหน้าบ่อยๆชายกลาง
เขา เขาเท่นะ
ผมความทรงจำผมสำหรับ
<laughs>
มาจิโร่คือตอนแรกที่ผมดูคือ โอ้แบบไม่ชอบที่หน้ามันเลย
หน้าเหมือนกวนตีนใช่ครับผมกล้าพูดเลยว่าหน้าเหมือนกวนตีนครับ
ไม่ ไม่ชอบ
ใช่คนตึงหน้าแกอย่างตึงเลย
ใช่หน้าแกดึงตลอดเวลาเป็นถ้าเกิดเป็นลูกชายก็คือเป็นลูกชายสายซนน่ะ ไม่ฟังใคร
คนกลางคนกลาง
อืม
อ่าใช่
คนกลาง
ซนมาก
มันจะห้ามไอ้ตัวเล็กแต่ก็ไปด้วยกันเละด้วยกัน
อืมใช่
อ่า
อาด้วยกัน
ใช่
ถึงชอบตอน
เป็นน้องคนที่สี่ใช่ไหมไอ้โกเลนใช่ไหม
อ่าใช่ใช่เป็นพี่ชายของมาจิเรส
อ่าอ่า
อ๋อ
คนเดียวเพราะว่าคนอื่นเป็นน้องหมด
ครับ คนเดียวคนเดียว
โอเคโคตรฮาอย่างชอบเลยไอ้โง่ที่ไหนไปปีนเสาไฟฟ้าอ๋อ อ๋อ
เออตอนแรกเลย
ไอ้โง่
เอ๊ะ
บอกว่าโอ้ยไอ
ตอนแรกเลยพี่ยังไม่ได้พลัง
อะไรที่ไหนที่ อะไรนะแล้วแม่งก็หน้าแตกแต่เด็กบ้านเรานี่หว่า
ใช่ ไอ้ที่ ไปเอา เอาลูกโป่งเขาให้เด็กปะ
ใช่ใช่พี่
อ่า
ไอ้โง่บ้านเรานี่แหละโคตรฮา
<laughs> ผมอยากกลับไปดูเลย
บ้า เขานี่เอง
ครับ
โอเคประมาณนี้วันชีเยลโล่ผมว่า เท่เอาเท่มากนะคู่สีชุดเท่มากเลยนะ
คุณ และ
อ่าเป็น สวยสวยสวย
เขาติดอันดับผู้ชายของผมเลยนะเขาหล่อมาก
หุ่น อืม ไม่แปลกไม่แปลกแก่แก่แล้วก็เท่ขึ้น
เป็นสัตว์
ใช่
ครับ
อืมแก่เท่ขึ้น
แล้วก็
จะเก๊กก็ดีจะหล่อจริงก็ได้จะน่ารัก
อืม
ปัญญา
ก็ยังพอไปได้
ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนก็ได้อยู่
ปัญญาอ่อนเนี่ยโคตรเข้าเลย
มี มีใกล้ๆสุดก็จะเป็นไอ้ที่ไปพากเป็นตัวไปพากตัวเองตายในเรื่องอะไรวะไอเซมไพเจอร์
<laughs>
เออมันเป็นซีนที่ไอ้โกบัสเตอร์สีทองอ่ะ
อ๋
กับวาจิ
อ่า
อ
เยโร่ร่วมซีนด้วยกันแล้วแม่งตายคู่และแกเป็นคนพาก
โอ้ โห
อ๋อแล้วแกพากว่าพอจำ
อืมอืม
มันพาก
คร่าวๆได้ไหม
เหมือนพากไฟอ่ะแล้วก็แบบไอ้สองตัวนี้ตายแล้วก็นั่งร้องไห้โคตรฮา
<laughs>
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ครับ
อืม
เป็นคนที่เห็นหน้าบ่อย
อ่า
ใช่
ก็สักพักเออก็ไปจะไปขายติ่มที่คิรันเมเจอร์น่าจะไปขายติ่ม
ๆใช่
ออกนะเขาถึงไม่คิดถึงกันไง
เหมือนร้อนเงิน
ร้อนเงินตอนนี้
ใช่
เดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยวก็เห็นโอเคฮะ
ครับ
ไม่เดี๋ยวเผลอๆเนี่ยไอ้เรื่องคิงโอเจอร์เผลอๆก็ไปเออ
โอ้โห
อ่าไปครับโกคาเยโร่ครับลูก้ามิวฟี่ครับ
อืม
อ่ะขอผมขอให้ไอ้อวยได้อวยไปเลยฮะเต็มที่เลย
อีซี่เบอร์
โอเค
อ่ะ
นะ
เต็มที่เลย
ถ้าสีเหลืองเนี่ย
เป็นตัวตึง
ครับ
ตัวตึงในสีเหลืองอ่ะพอแค่นั้นแหละ
เดี๋ยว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 
เออ เออ
เดี๋ย
<laughs>
ใช่
ว
เฮ้ยไม่ว่ะ
ไป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออ
ครับอ่ะเอาเลยฮะ
แต่ถ้าถามผมหมอมันเนี่ย number one of 2010นะ
อ่าเอออ่า
ช่วง2010ถึง2019มัน number one นะ
ครับ อืม
อ่า
ใช่ปะวะดูขบวนการกันเช็คก่อน
เออเพราะหลังจากเนี้ยสีเหลืองอะมาผู้ชายเลยเยอะเลยนะ
เออ ใช่ใช่ใช่ โอเคงั้นแน่
ยกเว้นเรื่องต่อไป
ไป
ครับ
เอาเป็นว่าสีเหลืองแทบจะ คนแทบจะเป็นผู้หญิงคนท้ายๆแล้วมั้ง
อืม
อืมครับผมก็
ครับ
อืมใช่ครับ
นี่คือหญิงแกร่งแห่งแก๊งโจรสลัดนะครับ
ครับ
ครับ
เงินด้วย หญิงแกร่งแถมหญิงเงิน
ทุกฝ่ายเตะได้ทุก ครับผมตบ
เนี่ยคอมเมนต์ยังบอกเลยนี่ก็สุดเลยคนหนึ่งใช่
ครับ
สุดสุดทางเลย
โคคาเยโร่สาวห้าวกระทืบกัปตันครับผม
อืม
<laughs>
ใช่ เอาตีแบบ
มันเป็นแค่ตำแหน่ง
<laughs>
ตันตันมาแล้วครับผม
ใช่ครับ
กัปตันเป็นแค่ตำแหน่งครับ
อ่า
ส้นคือของจริงครับผม
ใช่ครับ
แอบ
เหยียบแล้วเหยียบอีก
เรียบแล้วอีก
ครับผม
แอบไปดูกระจอก
ก็บทเด่นมาก ใช้คำว่า <chuckles> ใช้คำว่านางเอกได้ผมค่อนข้าง
ก็ ก็
อ่ะ
กล้าพูดนะ
พอๆกับอาร์มเดอะฟอร์มิลเลย
ใช่ อาร์มจะ
อืม
ไล่เรียกกันเลย
ว่าอาร์มจะว่าเด่นนะก็เด่นนะถ้าเขาไม่น่ารักก็ไม่เด่นแล้วนะ
เดี๋ยว ๆ ๆ ขนาด
ฮะ
เออเออ
นั้นเลยเหรอ
บทส่วนมากอ่ะบทจะอวยสีชมพู
จริง อื
อืม
ม
ผมว่าบทอะอวยสีชมพู แต่ว่าสีเหลืองมันออกมาน่าจดจำกว่าไงพี่ทั้ง
นั่นน่ะสิ
ๆ ที่บทอวย
อ่าใช่ครับใช่ใช่
ทั้ง ๆ ที่บทอวยแล้วแต่สีเหลืองมัน่น่าจด
ใช
มันไม่ขึ้นอ่ะ
ด้วยแบบความบุคลิก character อะไรต่างๆอะไรเงี้ยมัน
อือ
อืม
ครับ
ก็เลยแบบ
ครับ
ครับผม ประมาณนั้น
คือก็นะแบบเออสีชมพูอาจจะแบบจดจำในความน่ารักหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่นี่ขนาดผมเมนเขานะ
อ่า
ครับ
ผมยังรู้สึกว่าแบบเขาไม่ได้
อ่า ไอ้
เด่นเท่า
ไอที่มารับเชิญในดับเบิลตอนสัก 10 วิอะเหรอ
<laughs> ใช่เราเป็นที่หนึ่งของไรเดอร์ตอนนั้นด้วย ใช่ใช่
ยอด คนเรามันทำอะไรก็ได้จริง ๆ ครับผม
ใช่ใช่เพื่อคนที่รัก
เออ
ตำนานชุดเมดใช่
อ่านี่
อืมเสน่ห์
อ่าชุดเมดอ่าถ้าอันนี้เป็นชุดเมดสีชมพูก็จะเป็นชุดพยาบาลกับตำรวจชุดเจ้าสาวอะไรอย่าง
ใช่เป็นพิเศษ
ใช่
นั้น
น่ารัก
อ่า
ครับผม
แล้วก็เป็นสีเหลืองอีกเรื่องหนึ่งที่ไปภาคในคิวเรนเจอร์ก็ร้อยเงินน่าจะร้อยเงินอีกคนหนึ่ง
อันนี้คืออาชีพหลัก
อุ้ยภาค
อาชีพหลักเป็นนักพากย์
ใช่
อาชีพเสริมเป็น
ไปโผล่ด้วย
ใช่
นักแสดง อันนี้เลยเข้าใจได้
โผล่เป็นโผล่
อันเนี้ยอาชีพหลักเป็นนักพากย์ อาชีพเสริมเป็นนักแสดงเลยค่อนข้างเข้าใจได้
เป็นนักแสดง ใช
ใช่ ค่อ่นข้างเข้าใจได้
แต่เขาอะไปโผล่ใน Kyuranger The Movie ด้วยนะหรือเปล่าเหมือนที่
เออ
ไปโผล่
ไปเจอกับ
ใช่ใช่ไปโผล่
อาใช่
ชมพูอะไปเจอกันอะ
ใช่ ๆ ๆ ๆ
ตอนสุดท้ายเลย
ไปไปเล่น
ใช่
สุดท้าย
มุกรับส่งกับสีชมพู
เหรอ
ใช
ก็
่
ใน <unintelligible> ใช่ เพราะต้องเจอกันไง วับวาชิพิงค์ก็คือ
ใช่ต้องเจอกันแล้ว
มัน
แล้วไปเจอเนี่ยคือไปเจอในฐานะ
อืม
น่าจะโกไคเยโร่ด้วยแหละ
ใช่
ถูกไหม
อืม
ใช่ คือไปเจอกันร่าง
อืม
ไปเจอร่างคน ไปเจอกับวาชิพิงค์ ไอ้ที่ยังเป็นแรปเตอร์
อ๋อ
ใช่
2-3 อยู่ แล้วก็แปลงร่างคู่กันด้วยนะ ถ้าผมจำไม่ผิด
เย็บ
อืม
แต่อันนั้นมันเป็นหุ่นยนต์ไง
ใช่ใช่ใช่
อันนั้น
ใช่อันนั้นเป็นหุ่นยนต์ไงเออ
แล้วก็
อืม แล้วก็ม
แล้วก็ไปปรากฏตัวี ในไซเคียบัตเทิล
อา
อ่าใช่อันนั้นก็ได้กระทืบอีกอะ
ใช
ครับผ่ม ก็จะเอา
ครับ
ถ้านับเรื่องเสียงพากย์ ก็คือไปมาแล้วทุกจักรวาล ก็จะมีพากย์เป็น
ไอตัว
จิงโจ้ใน Ryusoulger
อืม
ไอ้หมาใน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไอ้หมาใน Zero One น่ะ ก็มาโอพากย์ ไม่ใช่หมา AI ของไกอะ
อืม
Zero One น่ะ
อ๋อ
เอไอ ไอ้
อ๋อไอ
ก้อนกลม ๆ อะ
อ่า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 จำได้จำได้
ครับอันนั้นก็เป็นมาโอพากย์แล้วก็
ไอ้นี่ไงเมอร์ฟี่อะเมอร์ฟี่อะ
ไม่ใช่
อา ใช่
อ่ะต่อต่อต่อ
แล้วก็ใน Trigger ก็จะมีเอเลี่ยนหัวสีแดง อันนั้นก็มาโอพากย์
อ่าอันเนี้ยจำได้ว่าใหม่มาก
อืม
ใช่ มีอะไรอีก อันนั่นแหละ เขาอาชีพหลักเขาเป็นนักพากย์นะทุกคน
ครับ
<chuckles> ครับผม
เขาถึงหายตัวไปเยอะขนาดนี้
ริวโซเจอร์เหมือนริวโซเจอร์มีไหม
Ryusoulger มีพากย์เป็นไอ้จิงโจ้ครับพี่
ฮะ
จูโอเจอร์ก็
จิงโจ้
Kangaroo
ไป
จิบิแกงการู
จูโอเจอร์นี่ไปแก๊ง
อ๋อ
ไข่
อืม ครับผม
ตาลอยเลยนี่ดูด้วยนะ
อืม อ่า
ริวโซเจอร์พากย์เป็นไอตัวหุ่นจิงโจ้อะหุ่นตัวเล็กอะ จิงโจ้ตัวเล็กอะ
ไอไอสีเขียวๆไหม
ใช่ครับพากย์ตัวนั้น
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอเค
ไอที่มีพ่อที่พ่อแบบยังไม่อยากจะสู้ใช่ไหมที่มันแอบอยู่ในตู้ไอ้อะไรสักอย่างอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคนึกออกละนึกออกละ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับตัวนั้น
เออเออนั่นแหละ
ครับ
โอเคประมาณนี้กับมาโอก็นั่นแหละ
เนี่ยคอมเมนต์อวยมาโออีกสักหน่อยก่อนไป
ครับผม
คุณรู้ ทุกคนรู้
ใช่
ลูก้าเป็นคนเดียวที่ไม่มีฉากปืนใหญ่ยิงโกไคแกเลียนไม่จำเป็นจำได้แล้วโอเค
อ่า
<laughs> ไป
ขอบคุณสำหรับ fun fact ครับผมขอบคุณสำหรับ fun fact
อันนี้ก็น่าจะยาวอีกคนหนึ่งมายาวเลย
ใช่ยาวยาวบอกเลย
<laughs> โอซามิโยโกะครับเยลโล่บัสเตอร์ครับ
ครับ
อ๋อ ไม่รู้อ๋อ
นี่ก็น่าจะร้อนเงินอีกคนหนึ่งนะนี่ก็จะร้อนเงินนี่ไป
ไปมาแล้วตั้งไปมาแล้วตั้งหลายสายแล้ว
หลายเรื่องเลยนะเลยเนี่ย เนี่ย
โพง
นี่คือเป็นนางแบบเป็นนักพากย์เป็นนักแสดงด้วยอลิสาพรหมิ
อืม อืม
ไอดอลด้วยค่ะ
ยะนะครับ ไอดอลด้วยไอดอลด้วยครับผม
ใช่ น่ารักโคตร
เป็นเป็น
น้องเหม่ง
เป็นไอดอลนักพากย์มากกว่าหนึ่งวงด้วย
ๆใช่
<laughs>
ใช่ใช่
งานนอกก็เดือดนะแต่ก็ไม่สู้เขาไม่ได้แหละแต่ว่าก็ดีก็ดีใช่ก็ดี
เดือด
ครับผมอืม
เหมือนเขาแบบจะดังระดับหนึ่งเลยนะแบบดัง
ดัง
มาก
ระดับหนึ่งเลยอะ
ดังดัง
มากใช่
ใน
แต่ไม่ได้ดังในเขาเรียกว่าในกรอบไทยเท่าไหร่
อืม อ่ะใช่
อืมอืม
ใช่ใช่ใช่
อืม
ครับผม
ครับ
โอเคก็ถ้าบทในเรื่องเนี่ยก็เป็นน้องกระต่าย
ก็ ครับ
<chuckles> อยู่
ชื่อเขาก็มีแบบ Easter egg หน่อยอุซามิ
อุซามิ
อืม
อิซามิโยโกะ
ครับ อืมครับผม
อืม
หึ
ใช่ครับใช่อุซามิ
อะไรนะ
ใช่ใช่ใช่
โยโกะไง
ถูกแล้วไม่ได้ว่าอะไร นั่นแหละก็บทค่อนข้างน่ารักนะถ้าจำไม่ผิดเท่าที่ดูน่ารักดี
ครับต้องกินขนมหวานก่อน
เขาจะแบบ เออเขาจะแบบเออเขาเรียกว่าไงอ่ะ จะทะเลาะกับสีแดงแบบบ่อยมาก
เหมือนพี่กับน้องทะเลาะกันนั่นแหละ
ใช่
อ่า
ครับผม
แล้วก็ทะเลาะกับไอ้กระต่ายอ่ะไอ้คู่หูน่ะแล้วก็นั่นก็ทะเลาะกัน
ก็ทุกคนเกะกะ
อืม
อืม
แต่ฉากที่โดน บูเล่นครั้งแรกแล้วนางร้องไห้นี่ อึดเหมือนกันนะ
อืม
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 ที่หัวร้อนใส่อ่ะ
ครับผม
อืมอืมอืมที่ฮิตอ่ะ
ใช่ใช่ใช่อันนั้นก็แบบเป็นฉากดึงแบบดึงอึดอ่ะสุดยอด
อืมอืม
ครับผม
อืม
โอเค
ครับ
ไอ้โกเลนมีอะไรเสริมไหมอุซามิโยโกะ อ๋อถ้าพูดถึง ไปรับเชิญศิลวัน
ใช่ ผมเอาจริงๆผมรู้จักตอนมันอยู่ในเรื่องซีโร่วันก่อนด้วย
อืม
อ่ะ
ใช่
จริงเหรอโอ้
จริง ผมไม่สนใจเรื่องนี้เลยแม้แต่ detail ก็ไม่สนใจเลยเฉพาะชุด
อืม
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 พากย์เป็นเท่าที่อ่านนะเหมือนจะพากย์เป็นตัวร้ายหลักในคิวเรนเจอร์ด้วยนะ
โว้
อืม
อันนี้ไม่รู้ฮะ
เรนเจอร์ผม
เพราะว่าไม่ได้ดู
เอออันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ดูไง
ครับผมเป็นตัวร้ายหลักตัวหนึ่งเลยประมาณนั้น
ครับ
แต่รู้สึกว่าเป็น อันนี้ไม่รู้ว่านับหรือเปล่านะเพราะเป็นสีเหลืองที่แบบมีคู่อ่ะมีคนรักอ่ะ
อืม
เพราะว่าใน
อ๋อ
Ghostbusters The Movie อ่ะคือเขาจะสู้กับสีแดงในโลกคู่ขนานนะคือเขาจะสู้กับสีแดงคือเขา
อืม
อืม
รัก
บทมันก็ส่งให้อยู่แหละถ้าถามผมนะบทมันก็ส่ง
อืม
อืม
ให้อยู่แหละ แค่มันไม่ได้จบอย่างชัดเจนในซีรีส์แล้วกัน
อืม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 
ใช่ใช่มันไม่ได้จบแต่ชัดเจนเฉย
โอเค
โอเค
อันต่อที่ลูแปงฮีโร่ครับจอมโจรสีเหลืองครับ
อ่า ของดีอันนี้ติดตัวเล็กตัวน้อยเอาเลยฮะเต็มที่เลย
เอาเลยพี่เอาเลยพี่ ผมยกให้พี่พูดเลย
ฮะ
อันเนี้ยเขาถึงเรียกว่าตัวเล็กตัวน้อยของจริง
อืม
อ๋อ
ผมว่าผมนั่งฟังพี่ผมนั่งเล่นมือถือได้เลย
ไอ
ใช่ครับกับเรื่องเนี้ย
เอ้ยไม่ผม ไม่ได้ขนาดนั้นผมแค่ชอบ
อะไรอะไร
หลับไปเลยอ่ะ
กระบวนการนี้
อ๋ออ่านั่นแหละพี่ถึงต้องพูดฮะ
อ๋อ เพราะผมไปดู
โอ้โห
ครับ
ยอมก็
ถ้าจะชอบนักแสดงก็อย่าง กลับมาเป็นผู้หญิงอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่หายไปเลยนะสีเหลืองผู้หญิงอะ
อ่า
ใช
ตั้งแต่
่
ใช่
โกบัสเตอร์อะ
แล้วก็บทค่อนข้าง
หายไปเลย
แบบ
เด่น
อ่านั่นแหละท็อปฟิวเจอร์เขาสิ
บทดี
บทเด่นมากเพราะอยู่ฝั่งโจร
บทเด่นนะ
ครับ
อ่าฮะ
ครับอะไรที่อยู่ฝั่งโจรอะเด่นทุกอย่าง
เด่นแล้วก็แบบมันมีแบบมันมี
ได้
ใช่
เดี๋ยวดราม่าฝั่งโจรฝั่งตำรวจไปอ่ะ
เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันมีแบบมันมีเรื่องราวกับสีเขียวด้วยไงมันก็เลยเรื่องบท
ใช่
อ่าใช่แล้วมัน
มันก็เลยแบบ
อืม
น่ารักดีอ่ะ
ใช่
คือ
ไม่ใช่แค่มันน่ารักดีเขาก็น่ารักดีครับขอบคุณครับ
น่ารักน่ารัก
ใช่ใช่ใช่
ส่วนสีชมพูผมว่าดันไปมีบทกับสีแดงของฝั่งนู้นก็เลย
อ่า
<laughs> ก็เลยอืม
อืมนั่นแหละ
แบบแต่แอบชอบดีไซน์แบบชุดนะเพราะว่าแบบมีส้นสูงอะชอบ
อืม
ใช
มาก
่
ใช่ครับแม่พูดถูกใจยังเลย
ขึ้นเงินเดือนไหมพี่ขึ้นเงินเดือน
ใช่ใช่ใช่
<laughs>
ผมดูในเรื่องก็โอเคนะชอบชอบมากแต่ว่าพอจบแล้วก็ไปดูงานนอกแค่นั้นละ
ครับ
อ่า
อ่า
ก็นะครับก็ เรื่องนี้ก็สีเหลืองก็ภาพจำก็จะประมาณนี้นะครับที่แอบมีคุกกี้กับสีเขียวฝั่งตำรวจ
โดน โดนเอล โดนเอลแต่ว่าไม่เอาค่ะไม่เอาไม่เอา
อ่า
ไม่เอาแต่โดนแบบ
ครับ
<laughs>
ถ้าภาพจำผมอีกอย่างหนึ่งก็คือไปสวนสนุกกับแพทเลนหมายเลขสาม
เออเออ แบบเหมือนแบบจะจิ้นกับสีชมพูด้วยนะเหมือนเขาว่าสองคนเนี้ยแบบ
อ่า อ่า
ใช่ชอบชอบอันนี้มากกว่า
เคมีดีอะไรอย่างเงี้ย สีชมพูกับสีเหลือง
อืมชอบอันนี้
ครับผม
เป็นพี่สาวกับน้องสาว
มากกว่า
อืม
มันดูอะเออ
อืม อืม
ครับผม
ดี ดีดีดี
โอเค
ครับ
ประมาณนี้
ครับเขาก็น่ารักนะ
มีอะไรอีกไหม ครับผม
ฮะ
ไอโกเลนไอโกเลน ลูแปงยิโร่
อืม
สีชมพูมากกว่าเปล่า
ก็พูดไปหมดแล้วพี่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน
ก็ในความรู้สึกพี่อ่ะความรู้สึกพี่ก็ได้เออ
อ๋อ พี่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรครับนี่จบไปแล้ว
ก็
โอ้
ผมเหลืองน่ารัก น่ารักแค่นั้นเอง น่ารักแค่นั้นเอง
อ๋อ
อ่าใช่
น่ารักก็ถือว่ามีแล้วนะก็ถือว่าน่ารัก
มีอันนี้ถือว่ามีใช่
เออก็ถือว่า
ใครๆก็บอ
น่ารักนะ
มีแล้วนะ
กว่าน่ารัก
น่ารัก
น่ารักมาก
น่ารักแต่ว่าวงเล็บไม่เท่าสีชมพู
<laughs>
เจ็บปวด
เออ นี่แถวแถวนี้ดิเรียนชมพู
เจ็บปวดว่ะ
แต่แต่
เพียบเลยนะ
อืม
แต่อันดับไอ้คามิเซเว่นของเซนไตแอสซากุระสีเหลืองอันดับสูงกว่าไหมเหรอ
ที่สองนะ ที่สองนะฮะ
สีชมพูผมสูงปี๊ด
เออ
เขามีแต่สีเหลืองเท่านั้นนะ
เลยนะ อืม
ใช่มีแต่สีเหลืองเขาเอาคิดทีมไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ใช่สีเหลืองเขาเมนสีเหลืองนะคนนี้
อืม
ใช่
ครับครับผม เจ็บปวด
อ่ะครับ
เจ็บ ครับ
ครับผม
ไปะ อีกสามเรื่องเท่านั้นนะ
อ่ะ ครับ
สามเรื่องเท่านั้นเรื่องถัดไปก็จะเป็น
เป็นคิราเมเยลโล่
คิราเมเจอร์
ครับหนึ่งนัดสัตว์เข้าเป้า
หนึ่งนัดสัตว์เข้าเป้าเลยเลยไหม
ใช่
ไอ้นี่จำได้ใช่
ใช่เหรอวะ
ฮะ
ใช่
ครับ
ใช่ดิ
จริงๆใช่ไหม
หนึ่งนัดสัตว์เข้าเป้า
ใช่
อ๋อหนึ่งนะ
ใช่ใช่
นี่เดี๋ยวเจอสีน้ำเงินนี่ผมดาบไร้พ่ายทลายศัตรูนี่เป็นไง
หนังจีน
รักเยอะ
หนังจีนเลย
แพ้ยับเลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่จริง
อืม
อืมเอาอะไรมาไล่พ่าย
อืม
<laughs>
เนี่ยสีเหลืองอ่ะคือแบบเขาเท่เท่นะคือเขาเท่แบบตามบุคลิกเขาแต่ไอ้สีน้ำเงิน
เจ
อืมอืม
อ่ะมันหล่อแต่มันแปลกว่ะแปลกแบบแปลกเลยอะ
แต่ ผมไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่ผมคนเขาว่าเขากวนตีน
เขาหลอด ที่ เป็นบัตรเขาแปลก
หล่อแบบสยิวสยิวไงไม่รู้
<laughs> แต่อันนี้คือเขาเท่ของเขาจริงๆเว้ยเราคิด
ครับ
อืม
จริงๆนะอันเนี้ย
อ่าเขาเป็นเกมเมอร์นะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
แล้วก็
ครับผม
โดยรูปร่างหน้าตาเขาก็เป็นหล่อหล่อโดยแบบเขาเป็นหนุ่มหล่อเลยล่ะสำหรับ
มีอะไรเด่นไหม หล่อใช่หล่อเข้ม
อะไรเนี่ยอืม
ถ้าถามว่ามีอะไรไหมผมไม่ค่อยมีอะไรกับไอ้เจ้านี่เท่าไหร่
ครับ
ค่อนข้างมีอะไรกับไอ้สีน้ำเงินมากกว่าครับผมกับไอ้
อ๋อ ไอ้
<laughs>
สีเงินอีกตัว
สีเงิน
ใช่
อ่าโอเค
มัน
เนี่ยไอ้อันนี้น่าจะมีกับผม
เนี่ยจะมีอะไรกับสีเงิน
ไอ้นี่น่าจะมีกับผมไอ้คนเนี้ย
อ่าแล้วคนนี้มีอะไรอ่ะ
ถ้าจะมีอะไร
อ่า
มีอะไรสักอย่างคงจะมีอะไรกับสีเงินมากกว่าอืม
เพราะเขาแบบมีเรื่องราวกับสีเขียวไงสีเหลืองอ่ะเออใช่ไหมเ
ใช่
อ่า
ขาแบบจะมีแบบ
ใช่
สีเหลืองกับสีเขียวอะเจอนั่นกัน
สีเขียวเยอะ
มีอา
อืม
ใช่ใช่ใช่
Lupin
ใช่ไอโรแปง
อ่า
ถึงมีอะไรกับไอโรแปงสินะ
อา
มันไม่ใช่แล้วมั้ง
มีอะไรกับ Lupin กูก็ทำมันแปลกๆเหมือนกัน
ถ้า ถ้าจำไม่ผิดอ่ะเออไม่ใช่แล้วมั้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงมีเรื่องยาว
อืม
อืม
อ่าภาพตามของผมก็จะมีไอตอนที่ ปีศาจเป็นตัวอะไรนะห้องลองเสื้อชุดไอหุ่นรองเสื้อ
ครับ
แล้วเซนะเขารู้สึกว่าจะตัวแข็งอ่ะไอ้นี่ไปยก
อ๋อ
อืมแล้วก็บวกบ่นกับเซนะว่า น้ำหนักขึ้นเออเออแต่ถ้าความจำประมาณนี้
อ้วน ขึ้น
ครับผมโอเค
โอ้ย ขนาดเท่านั้นขึ้นเท่าไหร่ก็ได้
เรื่อง เล่นซะด้วย
อืม
อืม
ออกน้ำหนักตัวสิ
อืม
อ่ะ
อาไปต่อดีกว่า
ไปะ
เรื่องสุดท้ายของวันนี้
คนสุดท้ายน่าจะยาวหน่อย
อ่า
Oni Sister ครับผม
ออซิส
ครับผม
อันนี้ก็ปล่อยให้
โดฮารุกะครับ
ผมจะไม่พูดอะไรกับคนนี้
ให้ รู้ได้เลย
ใช่
ครับผม
ให้แอสซากุระก่อนดีกว่าอ่าคนนี้เขาชอบเขาชอบ
เป็นสีเหลืองที่โบ๊ะบะมาก
<laughs>
มาก
คือแบบไม่มีเอาจริงๆนะที่พูดจริงๆไม่เคยมีสีเหลืองอันไหนที่แบบโบ๊ะบะขนาดนี้มาก่อน
ใช่
โดนแกล้ง
คือเขาเป็นคนแรกที่แบบ สร้างมีมอะไรต่างๆนานาได้แบบโอ้โห
แต่ว่าโดนแกล้งก็ใช่แต่มันติ๊งตองเองก็เยอะอยู่
นี่เห็นล่าสุดเล่นแป้งแล้วผัดสีแดงอ่ะ
เออ
ใช่
อืม
ครับ
สรุปเขาเป็นนางเอกจริงใช่ไหม
เดี๋ยวดูไปก่อน
อ่า
ส่วนวันนี้นางเอกอะ
นะ
ถ้าส่วนตอนนี้นางเอกพระเอกอินุสกะ
<laughs> ใช่ใช่ เรื่องนี้ของผมสโคปไว้
<laughs>
เออคือมันแบบ
แค่นี้พอ อ่ะแล้วแต่เราพูดถึงสีเหลืองอยู่ฮะไปกันต่ออ่ะ
โอเคสีเหลืองก็ฮารุกะก็ผมว่าค่อนข้างเป็นสีเหลืองที่โคตรจะเด่นนะ
ก็
อืม
อืม
โอ้ค่อนข้างเด่นมากเลย
เด่น
ครับผม
ขนาดไม่ใช่ตอนที่
แม่แบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ
ไม่ใช่ตอนตัวเองอ่ะเอา
ใช่ก็เด่น
ภาพไม่ใช่ตอนตัวเองก็เด่นก็มีคนพูดถึง
ตัวอย่างฮา
ใช่
คือเอาง่ายอ่ะเขาปูเรื่องมากับสีเหลืองสองตอนแรก
อืม
ใช่แต่แรกนี่ตัวยืนมาเลย
ใช่ใช่ใช่
ค่อนข้างเป็นคอของเรื่อง
ครับ
ครับ
มีแขนมีขาไหม
แล้วก็
ใช่ใช่
เขาก็จะบ่นตลอดนะว่าเขาเป็นขาก็จะบ่นตอนรวมร่างก็จะบ่นนะครับ
ใช่ แต่ก็สู้ต่อไป
ตอนรวมร่างเป็นโอนิซาจิน
อืม
ก็จะบ่นเป็นขายก็เหรอ
เป็นขาสิวะหล่อนหล่อนจะไปอยู่ตรงไหนได้ปะ
นั่นน่ะดิ
แล้วก็ ภาพจำเขาก็ มีมอ่ะโอ้โหตัวมีมเลย
เยอะ
แล้วหุ่นดีนะ
เยอะ
หุ่นหนุบหนับนะ
ครับ อ่าอ่าอ่า
น่ารักอยู่นะ
อ่า อาจจะแตกต่างกับพี่สาวเขาหน่อยพี่สาวเขาอาจจะเรียวกว่านี้
แต่
ใช่
พี่สาวก็น่ารักนะ
เออ
ครับ ก็เป็นพี่สาวไทคูน
ไม่พูดดีกว่า
เออ พี่สาวก็น่ารัก
<laughs> ง่ายๆพูดดีกว่า นะครับ
เออ
อืม
เอาจริงนะโทคุนามสกุลชิดะเนี่ยเยอะนะ
อืม
ชิดะยูมิชิดะโคคุชิดะเนเน่นี่สื่อถึงชิดะหมดเลย
ใช่พวกนี้เขาเป็นพี่น้องกันหมดเลยฮะ
จินายุมิไม่เกี่ยว
โอ้โหไม่ใช่ยูมิไม่ใช่
อ๋อใช่
จินายุมิไม่เกี่ยวกัน
<laughs>
เออแต่ก็
โอเคประมาณนี้ไหมกับเหล่าสีเหลืองในความทรงจำ
มี เสริมอะไรเองไหมกับฮารุกะ
ก็คิดว่า
เออถ้าฮารุกะ
yes
ฮารุกะเหรอ คิดว่าเนื้อเรื่องของฮารุกะมันจะเป็นยังไงต่อจากนี้
ขอจบ
ตาย
ขอจบเดือด
อ่ะไอนี่มันเหมือนแช่งอ่ะมันไม่ตายหรอกแต่มันเหมือนแช่งไอ้เนี่ย
ๆไม่น่ามันไม่น่าหมายถึงฮารุกะ
<laughs>
มันน่าจะหมายถึงเรื่องเดียวกันนั่นแหละแต่ไม่ใช่ฮารุกะ
อ๋อ
เออ
ผู้หญิงอีกคนหนึ่งใช่ไหม
เอาลาง
อ่ะเฮ้ย
ลางชัดเจน
อืมเฮ้ยเขาอาจจะพูดถึงมิโฮะก็ได้ใครจะไปรู้อาจจะเป็นมิโฮะ
จริง
ไม่รู้ว่ากอดกันแล้วอ่ะ
ที่หมายถึง
อืม
อ่าอ่า
เอาเป็น
กอด
อ่า
ว่าผม
กอดสั่งลากันแล้วอ่ะ
อืม
แหมถ้ามันเพื่อนๆยอมให้อินุสกะชนะเดี๋ยวมันก็ไปขอพรตรงนี้ฟื้นเองอะยากเลยว่าเพื่อน
เออว่ะ
อืม
ไง
เออคุณเนี่ยจีเนียนกันนะ
อินุเอะทำอะไรผมไม่ได้หรอก
<laughs>
โอเคก็ถ้าจะฝากอะไรสักอย่างก็คงฝากว่าติดตามกันต่อไปกับ
อ่ะ
ดอนบราเธอร์เห็น
ดงบาเทอร์
ครับ
ฮาอย่างนั้นยิงปมอย่างเดือดนะครับ
ครับตอนนี้ก็
อีก 20 วัน
เก็บ
เริ่มเข้าโค้งสุดท้ายแล้ว
ล่าสุดเพิ่งเห็นประเด็นของจีโร่เดือดมากเป็นโจโตะอีกคนเป็นจูโตะเลย
โอ้เป็นจูโตะนะ
อืม
เป็นจูโตะเฉยเลยครับผมชอบมาก
แล้วก็มีดงคิลเลอร์ไอ้ปากแดงมาแล้ว
มีสองตัวด้วยนะ
<laughs>
เห็นแล้วบอกอะไรเห็นซับมันขึ้นอะไรนะดอนคิลเลอร์คิลเลอร์ อย่างเฉียบ